ณ ใจกลางเมืองที่พลุกพล่านไปด้วยผู้คนและตึกสูงระฟ้าเรื่องราวของน้าแต๋วหญิงวัยกลางคนผู้ที่ไม่เคยหยุดนิ่งในการเรียนรู้กำลังเริ่มต้นขึ้น ครั้งหนึ่งน้าแต๋วเป็นเพียงแม่บ้านธรรมดาธรรมดาที่ผันตัวจากแม่ค้าขายไก่ทอดสู่การเป็นเจ้าของร้านเบเกอรี่ชื่อดังคำพูดที่ว่าไม่มีใครเก่งมาแต่เกิดถ้าไม่ฝึกฝน เป็นเหมือนแสงนำทางให้เธอมาเสมอย้อนกลับไปเมื่อ ห้า ปีก่อนร้านไก่ทอดของน้าแต๋วแทบไม่มีคนเข้าร้านเลยในขณะที่ร้านกาแฟข้างๆกลับมีลูกค้าต่อคิวจนล้นเธอสังเกตเห็นว่าไม่ใช่แค่รสชาติกาแฟเท่านั้นแต่เค้กและ ขนมปังที่มีรูปทรงสวยงามสีสันน่ารับประทานต่างดึงดูดใจลูกค้ายิ่งกว่านั้น ขนมเหล่านั้นดูเหมือนจะขายดีไม่แพ้กาแฟเลยแม้แต่น้อยคืนแล้วคืนเล่าภาพของเค้กสวยๆวงเวียนอยู่ในความคิดของน้าแต๋วเธอตัดสินใจที่จะลอง ฝึกฝน สิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนเธอเริ่มจากการดูคลิปสอนทำเบเกอรี่จาก YouTube ลองผิดลองถูกอยู่หลายครั้งขนมปังไหม้บ้างเค้กยุบบ้าง แต่เธอก็ไม่เคยย่อท้อจากครัวเล็กๆในบ้านน้าแต๋วใช้เวลาหลายเดือนในการฝึกฝนจนมืออาชีพเธอยังคงเชื่อมั่นในคำพูดที่ว่าไม่มีใครเก่งมาแต่เกิดถ้าไม่ฝึกฝน และวันนี้ กลิ่นหอมของขนมปังอบใหม่และเค้กหลากชนิดก็ได้มาอยู่ในร้านของเธอเองที่ผู้คนต่างบอกว่าทั้งรสและรูปลักษณ์สวยงามไม่แพ้ร้านดังเรื่องราวของน้าแต๋วเป็นบทพิสูจน์ที่ชัดเจนว่าความพยายามไม่เคยทรยศใครขอเพียงแค่เรากล้าที่จะเริ่มต้นและไม่หยุดที่จะฝึกฝนความสามารถที่มีอยู่เราทุกคนก็สามารถสร้างเรื่องราวความสำเร็จของตัวเองได้เช่นกัน